เอาละครับและก่อนจะลากันไปในวันนี้นะครับช่วงสารคดีชีพจรข่าวจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามที่เกิดขึ้นเมื่อ ประมาณวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการใช้แก๊สน้ำตาของกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมได้ติดตามลงพื้นที่นะครับไปตาม ผู้ชุมนุมอยู่2ท่านซึ่งก็อายุมากแล้วนะครับคือป้านิดกับป้านวยไปดูการชุมนุมของพวกเขาพอตกบ่ายเท่านั้นแหละครับตำรวจก็ใช้แก๊สน้ำตาทันทีติดตามจากรายงานครับ
ป้านิดรัตนาการแก้วกับป้านวยกัทลีชูรัตน์เป็นเพื่อนกันครับเช้าวันนี้พวกเธอชวนกันมาชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลร่วมกับองค์การพิทักษ์สยามซึ่งมีผู้ชุมนุมคนอื่นๆทยอยเข้ามาสมทบท่ามกลางการคุ้มกันของเจ้าที่ตำรวจอย่างเข้มงวด ป้านิดเป็นคนจังหวัดขอนแก่นเธอบอกว่ามีเพื่อนอยู่หลายคนในที่ชุมนุมก็ชวนกันมา แต่ถึงแม้ว่าในช่วง 9 โมงเช้าที่ผ่านมาตำรวจได้เริ่มกระชับพื้นที่และใช้แก๊สน้ำตากับผู้ชุมนุมบ้างแล้วเธอก็ไม่ได้แสดงความหวาดกลัวออกมาให้ผมเห็นแต่อย่างใด
เวลาคือตอนนี้ไม่มีปรากฏการณ์ที่แบบว่าตอนนายกอภิสิทธิ์มาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็มีเสื้อแดงออกมาชุมนุมพอแล้วยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลก็มีกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามเนี่ยออกมา
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเหมือนแบบม็อบมันต่างคนต่างคนต่างมีม็อบแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ม็อบชนม็อบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ต่างคนต่างมีฐานกำลังอะไรอย่างนี้เหรอ
ต่างมีฐาน อย่างนี้บ้านเมืองมันจะมีความปรองดองเกิดขึ้น
ก็ให้เขามองดูที่เราคิดสิถ้าเราคิดยังไงแล้วเราให้แสดงความคิดเห็นมาว่ายังไงแล้วทางกลุ่มเสื้อแดงเองคิดยังไง แล้วก็ ในผล หรือถ้ามองกลุ่มผลประโยชน์เนี่ยนะ มันก็ความจริงมันก็เป็นกลุ่มผลประโยชน์กันทั้งนั้นแหละแต่กลุ่มผลประโยชน์เนี่ย อะไรเราถือ อะไรล่ะเป็นประโยชน์พื้นฐานหรือส่วนรวม
ป้าหน่วยมาจากจังหวัดนนทบุรีและมาเจอกับเพื่อนในซอยเดียวกันในที่ชุมนุม ขณะเดียวกันเธอถึงขั้นลงทุนเช่าโรงแรมไว้เป็นที่พักและในวันนี้เธอมาเพียงตัวเปล่าไม่ได้มีอาวุธติดตัวมาด้วย
คุณป้าที่มาวันนี้มันมีอะไรบ้างอยากให้คุณป้า เอาให้เราดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้มือตบ
มีมือตบ
มีกระดาษทิชชู่มีขวดน้ำ แล้วก็มีขนม เนี่ย มีขนมมีผลไม้
คือไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาคิดว่าเดี๋ยวเย็นๆก็กลับไปนอนบ้าน
จริงๆเช่าโรงแรมไว้แล้วถ้ากลับไม่ได้ก็จะไปอาบน้ำที่โรงแรม ลงทุนขนาดนั้น เนี่ยก็ไม่มีอะไรมียาดมมี
ก็
เนี่ยแค่นี้ไม่มีอะไรเลย
มีมือตบ
แล้วมีขนม
มีขนม มีน้ำขวดเล็ก
จ้ะมีแค่นี้
ๆแล้วก็มี
ไม่มีอะไรเลย
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้
อันนี้คือเขาแจกผ้าคาดนี่ไงที่หนูก็ได้เมื่อกี้เนี้ย
ใช่ฮะเขาแจกไว้ก็แปลว่ามันอาจจะมี
มันอาจจะมีให้เราป้องกันแล้วก็คาดปิด
อ๋อ
แต่ว่านี้เราไปซื้อกระดาษไอ้เนี่ยผ้าเย็นเมื่อกี้ไปซื้อมา แต่จริงๆแล้วแว่นกันแก๊สน้ำตาก็มีแต่ละลืมหยิบมา
โอ้แปลว่าเตรียมพร้อมมากเลยครับงี้
ก็เตรียมพร้อมเพื่อสู้อยู่แล้วเมื่อกี้ลูกก็บอกให้กลับบ้านไม่แม่ไม่กลับ
หลังจากนั้นผมก็แยกจากป้านิดและป้านวยเพื่อเดินสำรวจและสังเกตการณ์การชุมนุมโดยรอบ
เป็นข่าวใหญ่ในเช้าของวันเสาร์ที่ 24 พฤศจิกายนครับเกี่ยวกับการชุมนุมของ กลุ่มองค์กรพิทักษ์สยาม แล้วก็มีตำรวจมาปิดล้อมพื้นที่บริเวณชุมนุมโดยรอบ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือลานพระบรมรูปทรงม้าซึ่งถูกใช้เป็นเวทีหลักในการปักหลักการชุมนุมของกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยาม และด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นเวทีหลักของกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามครับที่ใช้ในการชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลโดยแถวของผู้ชุมนุมนั้นมีจำนวนมากยาวไปจนถึงแยกตรงถนนราชดำเนินนอกซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ
มีข่าวมาว่าบ่าย 2 โมงที่แยกมิสกวันกลุ่มผู้ชุมนุมจากลานพระบรมรูปทรงม้าจะดันเจ้าที่ตำรวจเพื่อเปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมจากสะพานมัฆวานมาสมทบ ผมจึงรีบไปดูทันที
สถานการณ์ในบริเวณนี้ในเวลานี้ค่อนข้างตรึงเครียดทีเดียวครับ
ผมคิดว่าพี่ฟังผมอยู่ ถ้าพี่ไม่ฟังเนี่ย
และไม่รู้ว่าจะเกิดการเผชิญหน้าขึ้นเมื่อไหร่
น้องๆพี่จะรายงานอยู่
เป็น
พี่อดุลก็ดูหน้าตาโหงเฮงดีนะ
สถานการณ์ที่ทุกคน
แต่ว่ารู้หรือเปล่าว่า
หน้าตาดูตึงเครียด แล้วก็บนเวที
หลัง 3 โมงเย็นวันนี้เป็นต้นไป
บนรถเคลื่อนที่ที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับ
ชะตาของพี่จะขาด
ผู้นำการชุมนุมก็มีความพยายามที่จะพูดยั่วยุให้ตำรวจนั้นพยายามที่จะ
เอาละครับ ไม่ใช่คำขู่ ไม่ต้องยกป้ายเรารู้
ขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับและสีหน้าของตำรวจก็ดี
พวกท่านต่างหากที่ ละเมิดกฎหมาย
และสีหน้าของประชาชนก็ดีตอนนี้
มาปิดเส้นทางการจราจร
ตรึงเครียดและโกรธแค้นเป็นอย่างยิ่งครับ
ออกพรบความมั่นคงโดย
สถานการณ์เริ่มตรึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆหลังตำรวจยกโล่ป้องกันพร้อมขยับไปมาเพื่อข่มขวัญผู้ชุมนุม
ไปพี่สถานการณ์ที่ตึงเครียดนะครับสุดท้ายแผ่นหน้ากากที่ได้รับมาจากกองทัพธรรมเนี่ยนะครับผมจะลอง ต้องเอามาใช้จริงนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ไม่ค่อยไว้ใจไม่ได้นะครับ ก็ จะต้อง ใส่หน้ากาก เพื่อที่จะป้องกันนะถ้าเกิดว่ามีการใช้แก๊สน้ำตาเกิดขึ้น
ทุกท่านนะครับที่มาชุมนุมนะครับ
น้ำเนี่ยเขาแจกไว้ถ้าเกิดอะไรเขาสามารถที่จะเอาน้ำล้างตาได้นะครับ
ทางตำรวจกับท่านนะครับ เราไม่มีเรื่องขัดแย้งกันเลยนะครับ
และแล้วแก๊สน้ำตาก็มาตามนัด
ดันเข้าไปพี่น้องดันเข้าไป
เราจะไปดูนะฮะ
พี่น้องดันเข้าไปขอพื้นที่คืน
แล้วก็
ขอพื้นที่คืน
แก๊สน้ำตาเชื่อว่า
แกน้ำตาคลุมไว้พี่น้องคลุมไว้
อาจจะมีการใช้แก๊สน้ำตาหรือไม่ต้องดูนะฮะ
หาบ้านคลุมไว้ หาบ้านคลุมไว้
มีการ
พี่น้องไม่ต้อง
จุดไฟแล้วเอาเข้าไปข้างในด้วยครับ สักพักหนึ่งต้องมี
ย้อนกลับคืนไปพี่น้อง ย้อนกลับคืนไป
นี่ครับ
ใจเย็นๆ
รถแก๊สน้ำตามาแล้วครับรถแก๊สน้ำตามาแล้ว
พี่น้องใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆเดินหน้าไปพี่น้อง เดินหน้าไป
ตอนนี้
เดินหน้าไป
มีควันเต็มไปหมดเลยครับ
เดินหน้าไปพี่น้อง
อีกสักพักหนึ่งถอยครับถอยก่อน
ถึงนาทีนี้ผมอดนึกถึงป้านิดกับป้านวยไม่ได้ไม่รู้ว่าพวกเธอเข้ามาอยู่ในเขตที่มีการปะทะกันหรือไม่ เพราะอายุของเธอทั้งสองก็มากแล้วไม่เหมือนตัวผมกับช่างภาพซึ่งอายุเพียง19ปียังคงมีแรงวิ่งหนีเอาตัวรอด
ได้นะครับ ควันด้านหน้าที่เห็นนั้นเป็นควันของแก๊สน้ำตานะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมได้ไปโดนควันในส่วนนั้นมาด้วยก็สำลักเจ็บคอแล้วก็ทุกคนวิ่งแตกตื่นออกมาแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเสียงดังคล้ายลูกกระสุนปืนดังขึ้นไปพักๆนะครับ
การชุมนุมของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามจบลงอย่างรวดเร็วมากกว่าที่คาดคิด หลังเสอ้ายพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์แกนนำของกลุ่มประกาศยุติการชุมนุมโดยอ้างว่าเพื่อรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชน ทุกวันนี้ผมยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าทุกครั้งที่มีการชุมนุมทางการเมืองและทุกครั้งที่มีการเผชิญหน้ากันระหว่างรัฐกับประชาชนใครคือผู้แพ้และใครคือผู้ชนะแต่ที่เห็นอยู่ตรงหน้าในวันนี้คือบาดเจ็บกันทั้งสองฝ่ายและข้าวของที่เสียหายไปเท่านั้น
และทั้งหมดคือชีพจรข่าวในสัปดาห์นี้ครับผมธรรมพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยพร้อมกับทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ